สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่องเรานะครับก็นำเสนอโพยนะครับที่แม่นๆนะครับที่มีโอกาสออกถูกสูงหรือว่า ถูกในงวดก่อนๆนะครับผมในงวดก่อนอ่า เรามาวิเคราะห์กันว่าโพยไหนที่แม่นๆแล้วก็น่าสนใจบ้างนะครับอ่า หนึ่งโพยที่แอดมินชอบมากๆนะครับแล้วก็ติดตามตลอดก็คือของ แอดเรียกว่าแอดสายน้ำแล้วกันนะครับสายน้ำแต่ว่าคิดว่าน่าเป็นชื่อลูกนะอืมอ่าขอขออนุญาตเรียกแอดสายน้ำสายน้ำแล้วกันของแอดสายน้ำเนี่ยค่อนข้าง เอ่อเป็นเน้นไปที่การคำนวณนะคำนวณย้อนหลังหรือว่าคำนวณตัวเลขที่เหมือนกับ เอ่อถ้าใครเคยดูพวกยี่กี่มันจะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนกับอัลกอริทึมอะสูตรเพื่อจะหาเลขหาสูตร เอ่อการยิงเลขหาสูตรที่ที่มันได้ที่มันได้อะมันก็ประมาณเดียวกันแต่ว่า มันใช้เวลามันก็มันใช้เวลาในการคำนวณแต่ละสูตรเนี่ยใช้เวลานานมากนะมีเคยนั่งคำนวณหาเองนะโอ้โหมันยากมากเลยแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขาหากันได้ยังไงหรือว่าใช้โปรแกรมคำนวณแบบคล้ายๆของพวกยี่กีนะ เอ่อ การคำนวณถึงเป็นการคำนวณย้อนหลังนะคือ มันมีค่อนข้างเยอะในการคำนวณย้อนหลังแต่ว่าถึงการคำนวณย้อนหลังเนี่ยมันมันก็ยากเหมือนดีที่จะหาว่าอันไหนที่ย้อนหลังกี่งวดกี่งวดกี่งวดแล้วถูกนะอืม เราคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่ของย้อนหลังพวกเนี้ย สูตรที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสูตรย้อนหลังแบบสามงวดสี่งวดอะไรเงี้ยที่เข้ามาต่อเนื่องประมาณนั้นเหมือนกับเป็น มันเหมือนเป็นสูตร เอ่อสูตรสมการอะแล้วก็เหมือนพวก คล้ายๆแบบหาอัลกอริทึมในการออกออกเลข เหมือนกับว่าพวกที่กีมันจะเป็นเหมือนกับโปรแกรมเนาะมีอัลกอริทึมอะไรพวกนี้ที่ที่ใช้ในการวนเลขหมุนเลขอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ใช้ในการจับ ประมาณนั้นนะอันนี้ก็ เอามาใช้กับรัฐบาลของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับอ่ะ ก็คือเหมือนกับคำนวณย้อนหลังอ่ะคำนวณย้อนหลังดูว่าสูตรไหนที่มันเข้าบ้างอ่ะสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ก็คืออ๋อมีว่าน่าจะลงลงในงวดก่อนอยู่นะคือ คือใบนี้เนี่ยใบนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าแสงอาจจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะขออภัยจริงๆนะครับผม ใบนี้คือใบที่ลงในงวดก่อนนะครับผมซึ่งมีหนึ่งหนึ่งคือ มี ไม่กี่โพยมีมีไม่กี่โพยนะที่ให้ถูกหนึ่งหนึ่ง ในงวดก่อนนะไม่ค่อยมีคนให้เลขเบิ้ลนะ แต่นี่เป็นหนึ่งโพยที่ที่ให้แล้วก็มีคนตามหาค่อนข้างเยอะแล้วก็สูตรคำนวณค่อนข้างตายตัวคือเป็นสูตรตายตัวเลยนะครับก็คือเลขอย่างเงี้ยปั๊บหวยออกปั๊บคำนวณเองได้เลยประมาณอย่างนั้นแล้วก็ใช้เวลาเสียเวลาเหมือนกันนะก็รอรอของจริงนะครับซึ่งของจริงก็ออกมานะครับอย่างนี้คำนวณแบบอ่าเขาว่าจะหมดหน้าแล้วนะ <laughs> คือว่าหน้ามันจะหมดแล้วนะครับนี่คือสิบหกกุมภาเนาะหนึ่งกุมภาตัวนี้ด้านบนตัวนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมหนึ่งหนึ่งตรงนี้นะขอจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ หนึ่งหนึ่งอ่ะโอเคโอเคพอได้อยู่นะรูปอ่ะหนึ่งหนึ่งนะครับก็เห็นว่างวดเอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์ในงวดก่อนนะมีหนึ่งหนึ่งด้วยซึ่งมีไม่กี่เจ้านะที่ให้ถูกนะเพราะฉะนั้นน่าน่าน่าดูไว้นะเพราะว่าสูตรเนี่ยค่อนข้างแม่นมากๆนะครับงวดนี้มีเลขอะไรบ้างนะเดี๋ยวมีสามสอง สี่หนึ่ง ห้าศูนย์นะครับสามสาม สี่สอง ห้าหนึ่งนะครับสามสี่ สี่สามนะครับแล้วก็ห้าสองนะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับของตัวหกตัวนี้เอ้ยเก้าตัวนี้นะครับผมซึ่งเข้ามาค่อนข้างต่อเนื่องนะแล้วก็ อ๋อ เหมือนเขาจะเน้นเก้าด้วยนะนี่เก้ากับหนึ่งใช่ไหมเก้าหก อืม ใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ไม่คิดว่ารู้ว่าว่าเป็นของอันอื่นอ่ะแต่ว่าก็คือเลขหลักๆคือตัวนี้แล้วกันอ่ะก็ว่าเก้าตัวนี้แล้วกันสามสอง สามสาม สามสี่นะครับสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะครับแล้วก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือของแอดสายน้ำนะคือเน้นตรงนี้แล้วกันเน้นตรงนี้แล้วกันนะขอเน้นตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันเข้างวดก่อนตรงนี้แบบนี้อ่ะโอเค อ่ะแล้วมีอีกสูตรหนึ่งนะครับของแอดสายน้ำนี่ก็คือนี้เหมือนกันก็มีคือมีการคำนวณปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้วก็เอามาจับกับหลักร้อยชนเก้าก็คือหลักร้อยชนเก้าเนี่ยมันเป็นสูตรตัวอืม เอ่อเอ่อดูในเฟซก็ได้คือคือมันเอาเลขหน้าของตัวเลขล่างอะมาเมื่อก่อนมันเก้าสองนะก็คือเลขหน้าคือเก้านะเอาเก้ามาไว้หลักร้อยคือมันมันเอามาหลายงวดติดกันแล้วนะครับคือ หลักสิบของ เลขล่างมันมาออกเป็นหลักร้อยมาค่อนข้างต่อเนื่องแล้วสามงวดแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเน้นไปที่เก้ามาหลักร้อยกันนะครับแล้วก็ตัวเจาะตัวเน้นนะครับของตัวนี้มีคิดว่าน่าจะน่าจะอืม สี่ศูนย์ อ่าอันนี้ก็คือเป็นอีกสูตรหนึ่งนะของแอสายน้ำเอาหลักร้อยมาเสร็จปั๊บจับกับตัว สูตรจำเพาะให้มันเหลือเลขหกตัวนะสูตรเลขหกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับแล้วก็ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับเราก็จะได้เป็นเลขเหล่านี้นะครับก็เอาเก้ามาแทนเลยอ่ะเก้าแทนตรงนี้ในในหกชุดเนี้ยเราเก้ามาใส่ข้างหน้าเลยนะครับผมเป็นไปได้นะออกไปออกการออกสูตรเหมือนกันนะครับนี่เลขสวยมากเหมือนกันเลขสวยมากเหมือนกันนะสำคัญที่ฉันชอบของแอสสายน้ำนะในชุดสามตัวมีก็ว่าอ่ะนี่น่าสนใจเลยมากเลยอ่ะ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่สองนะครับเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง ได้ไม่กี่ตัวน่าจะจัดกันไว้ได้นะเป็นตัวประมาณอย่างนี้แหละในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะผม ใครที่ชอบของแอดสายน้ำนะครับผมก็เลือกได้เลยนะครับนี่ก็คือขอเน้นตรงนี้แล้วกันเน้นตรงนี้แล้วกันอ่ะ อันนี้คือชุดหกตัวนะชุดหกตัวทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวนะแล้วก็ชุดเก้าตัวเก้าตัวตัวนี้นะครับสูตรนี้เด็กก็ก็มีตัวที่ซ้ำกันอยู่แหละแต่ว่าเอาตัวที่ไม่ซ้ำก็มีนะอันนี้ก็คือชุด เอ่อ เก้าตัวชุดเก้าตัวอ่าใครชอบชุดไหนก็เลือกกันได้เลยนะกับชุดนี้นะแต่ว่ามีชอบชุดนี้แหละอ่าชอบชุดนี้แหละชุดสามตัวคิดว่าโอกาสออกสามตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสูงเหมือนกันนะนี่ก็คือสามตัวนี้เลยนะครับผม งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ารวยๆกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม